เพื่อไทยได้ดำเนินการรวบรวมพรรคการเมืองต่างๆเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ดังต่อไปนี้ พรรคภูมิใจไทย จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ที่นั่ง พรรคพลังประชารัฐ จำนวน สี่สิบ ที่นั่ง พรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน สามสิบหก ที่นั่ง พรรคชาติไทยพัฒนา จำนวน สิบ ที่นั่ง พรรคประชาชาติ เก้า ที่นั่ง และพรรคเพื่อไทย จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่นั่ง มีพรรคการเมืองอื่นๆอีก ห้า พรรคได้แก่ พรรคชาติพัฒนากล้า สอง ที่นั่ง พรรคเพื่อไทยรวมพลัง สอง ที่นั่ง พรรคเสรีรวมไทย หนึ่ง ที่นั่ง และ พรรคท้องที่ท้องที่ไทย หนึ่ง ที่นั่ง พรรคพลังสังคมใหม่ หนึ่ง ที่นั่ง พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ได้เชิญหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรค หรือผู้แทนที่ได้รับมอบหมายของแต่ละพรรค มาตกลงเรื่องร่วมมือกันและแบ่งงานกันทำด้วย พรรคภูมิใจไทย ทำหน้าที่ รัฐมนตรีว่าการสี่กระทรวง และ รัฐมนตรีช่วยสี่ตำแหน่ง พรรคพลังประชารัฐ ทำหน้าที่ รัฐมนตรีว่าการสองกระทรวง และรัฐมนตรีช่วยสองตำแหน่ง พรรครวมไทยสร้างชาติ ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการสองกระทรวง และรัฐมนตรีช่วยสองตำแหน่ง พรรคชาติไทยพัฒนา ทำหน้าที่ รัฐมนตรีว่าการหนึ่งกระทรวง พรรคประชาชาติทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการหนึ่งกระทรวง พรรคเพื่อไทย ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการแปดกระทรวง รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รวมเก้าตำแหน่ง